อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมในสังเวียนมายคราฟนะครับ ผมไม่ได้มาสู้ผมไม่ได้อยู่กับน้องนะครับ ผมอยู่คนเดียว น้องยังไม่ตื่นนะครับ เวลาบ่ายสองบ่ายสามน้องยังไม่ตื่นนะครับ เอาโกเลมสู้น้องก่อนนะครับ อ่ะ ผมอะไรจะบอกอีกหนึ่งอย่างครับ ใครคอมเมนต์แรกและคอมเมนต์ที่ดีที่สุดก็จะได้เป็นลักษณะลักษณ์ ก็คือเอาป้ายพิมพ์ชื่อเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ทุกเมื่อนะครับ ตอนแรกจะเอา ม็อบ โกเลม หนึ่งตัว ปะทะ กับ สเกลิตัน เลือดหนึ่งร้อยเหมือนกันครับ โอ้โห โอ้โหติดไฟนะครับ ยิงไปแล้ว ยิงอีกครับ ยิงอีกแล้วครับโกเลมเลือดเหลือแปดสิบแปดอุ้ยอุ้ยโอ้โหตอนนี้ อ่ะโอ้โห เลือดลดแล้วหนึ่งโอ้โหโกเลมเป็นผู้ชนะนะครับ เก่งมากครับเก่งมาก อืมก็จะไป อ่า โอเคนะครับ ผมขอปรับไปหมดชีวิตรอก่อนนะครับขอรับเป็น เร็วๆซิหกสิบสี่ตัวโอเคขึ้นแล้ว ไอเทม ชุด นะครับโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอา เสกมาเป็นเดิมครับ โกเลม หนึ่งตัว ปะทะ เจ้า ปีศาจไฟนะครับ เลือดหนึ่งร้อย เท่ากันครับ เริ่มได้ แล้วครับตอนนี้โกเลมเปิดฉากตีเลือดแล้วโอ้โหจากนี้เหลือไปสิบเก้าโอ้โหตอนนี้เหลือเท่าไหร่ เจ็ดหกหกหกสิบโอ้โห โอ้โหใส่ ตัวเจ้าปีศาจไฟก็ไม่สู้โกเลมนะครับ ลูกโจมตีรัวเลยนะครับตายไปแล้วนะครับเหลือเป็นหนึ่งร้อยเท่าเดิมครับ เป็นซอมบี้พิกนะครับ อันนี้ซอมบี้พิกนะครับ ซอมบี้พิก ก่อน ต่อยเขานะครับ ในคอนเทป ครับครับเพิ่มมา เลือดสัก สองร้อย ปะทะกับโกเลม ครับวิ่งมาแล้ว โกเลมวิ่งมาตีไปครับ แล้วเหรอโอ้โหโกเลมไปสิบแปดเหลือเจ็ดสิบหก เอาไว้ครับสังเวียนดูเดือดครับ ดูเดือดครับโอ้เหลือสี่สิบ โอ้แชมเปี้ยนเราเหลือสิบหกเหลือสี่เหลือสี่ตายไปแล้ว นี่เหลือโอ้โห แข็งเก่งมากนะครับ ตายไปซะ ตายซะตายซะตายซะอืม ได้ตายสักทีนะครับ หยิบอาวุธผิดมา ไอเทม ลบ เสริมพลัง เอนชาร์จเพิ่มปุ๊บเพิ่มปุ๊บ ไอเทม ธนู อาจจะจอกบอกตรง โอเคครับ ยิงไปแล้วหนึ่งไม่เป็นไรครับ มาแล้วตายไปแล้วนะครับ เจ็บนะครับ อ่าโลตัวเองตายห่าเลย อ่า รอบต่อไป โกเลมสองตัว โกเลมสองตัว โอ้ย โกเลมสองตัวนะครับ เพิ่มมาสองตัวปะทะเหมือนเดิมนะโอโจด้วย แบบนะครับ จะมืดจุบปุ๊บล็อกเลย อืมซอมบี้พีค เลือดสองร้อยเหมือนเดิม แล้วก็ เหมือนเดิมทุกอย่าง ปะทะแล้วครับ ตีไปแล้วครับอือ ตอนนี้ซอมบี้พิก เสียเปรียบมากเลยนะครับ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยสลีแปดนะ โอ้เลือดสองตายไปแล้วหนึ่ง โอ้โห อืม ซอมบี้พิก ซอมบี้พิก ซอมบี้พิกเจ็บมาเออ ห้าสองนะครับ เก่งมาก หมาไส้ โอ้ซอมบี้พิกเป็นอะไรที่แข็งเก่งมากครับโกเลมสองตัวสู้ นั่นไม่ได้นะครับ ต่อไปขอเป็น เป็นซอม แมงมุม เลือด หนึ่งร้อย หนึ่งตัว ปะทะ กับโกเลม ตัวเดียว เริ่มได้ วิ่งไปตีเปิดฉากตีเขาแล้วอือโอ้โหแมงมุมเริ่มสามสิบหกตายยังไง ตายไปแล้ว โอ้โกเลมเริ่มไม่ลดเลยนะครับ เริ่มลงโอ้โห อ่าแล้วมาเอาหมามา เชื่องแล้วมาซะ แปดตัวนะครับปุ๊บ เอ็ม ซี หนึ่งตุ๊บ โกเลมหนึ่งตุ๊บ หนึ่งสองสามตีตีตุ๊บ กัดไปแล้วโอ้โห โกเลมไม่สนใจโอ้ยแหลกแหลกตัวครับแบตหมด แบตจะหมดครับตีโกเลมปุ๊บ ไปแล้วครับไปลงกันแล้วครับโกเลมว่าไงครับโกเลมว่าไงโอ้โหโกเลมว่าไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโกเลมเสียเปรียบมากครับตอนนี้ โกเลมเสียเปรียบมากนะ โอ้ยกองทัพหมาเราก็ไม่ใช่เล่นนะ เหลือสี่ สาม แล้วก็สอง หนึ่ง ไปผู้ชนะโอ้โห โกเลมเล่นละสอง สูสีมากนะครับเมื่อกี้ เอาสลาม ตัวนี้หนึ่งกับตัวนี้หนึ่งเพิ่มมาปุ๊บ อ้าว ทำไมมันเป็นตัวเล็กกันนะ อ้าวเอาไหนก็ได้ โกเลม เลือดหนึ่ง เลือดสิบสอง ไป ตุ๊บ ตุ๊บ ลืมไป ขี้โกง งูหิมะ จำนวน เจ็ดตัว ปะทะกับ เจ้า บี เอ็ม ซี ใส่หมวก หนึ่งตัวเพิ่มไปซะ ยิงแล้วครับ เลือดเขาไม่ลดเลยนะครับ อืม และเหมือนคู่นี้ก็ ว่า ซอมบี้น่าจะชนะนะครับ ก็ช่างมันครับ ตายไปนะ อ่าคราวนี้เรามั่งดีกว่า ปะทะโกเลม อ่า เราปะทะโกเลมนะครับ รอบสุดท้ายขอตัดเลยนะครับ เอามาสำหรับแมตช์แรกนะครับหนึ่งสองสามเริ่มได้ตีตีไปแล้วตีไปแล้วโอ้โห โอ้โหโกเลมตีแรงมากครับ อืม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 ชนะโกเลมได้อย่างสบายนะครับ อ่า อ่าก็ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย